สวัสดีครับ กับผมร้อยเอกชานนท์พุทธิมาครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลห้วยเถเหนือ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่นะครับโดยชุดปฏิบัติการมวลชนอำเภอหนองบัวนะครับได้จัด กำลังพลทหารรวมถึงส่วนราชการต่างๆและก็น้องๆจาก นักศึกษาวิชาทหารนะครับที่มาร่วมกันในการสร้างฝายนะครับตามนโยบายของรัฐบาลในวันนี้ครับก็เดี๋ยวตามกันมาดูเลยแล้วกันนะครับที่นี่ครับ
Hong Kong, whoa, I shouldn't come from the well. It was taking too long, it was taking too long.
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านกำนันตำบลห้วยถั่วเหนือครับแล้วก็ หัวหน้าชปมวลชนนะครับรวมถึงน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับที่มาร่วมการทำกิจกรรมในการสร้างฝายในวันนี้นะครับก็ขอถามท่านกำนันครับวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการที่มีกำลังพล รวมถึงน้องๆรวมถึงชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันในการ สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่ภาคส่วนราชการนะครับทางทหารและน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร ชาวบ้านนะครับได้มีส่วนร่วมในการสร้างฝายนะครับซึ่งฝายตรงนี้ก็ ของในหมู่บ้านนะครับก็ได้ใช้ประโยชน์หนึ่งนะครับแหล่งน้ำนะครับอนุรักษ์แหล่งพันธุ์ปลานะครับซึ่งส่วนที่ตรงนี้ ที่เรามาฝายตรงนี้เป็นฝายดินนะครับฝายดินทีนี้เราก็ ต้องทำกันทุกปีทีนี้เมื่อได้งบของทหารนะครับที่ ที่ได้มาช่วยนะครับช่วยชาวบ้านนะครับหรือว่าฝายตรงนี้เราเราได้ซ่อมกันทุกปีใช้แรงงานชาวบ้านนะครับก็ปั้นดินกระสอบกั้นกันทดน้ำเพื่อ ใช้แหล่งน้ำนะครับร่วมกันนะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับ แล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์ปลานะครับซึ่งขยายพันธุ์ปลาด้วยนะครับ ก็ดีใจนะครับได้งบประมาณทางทหารนะครับแล้วก็ภาคประชาชนแล้วก็ หัวหน้าส่วน นะครับมาช่วยกันนะครับก็มาช่วยกันสร้างนะครับก็ดีใจครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยตรีจิรัตน์อินจันทร์ครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการมวลชนประจำอำเภอหนองบัวครับ ครับวันนี้ก็ได้ ประสานครับกับ ที่พันตรีเรวัต นะครับสัสดีประจำอำเภอหนองบัวแนะนำแล้วก็ได้นำกำลังพลนะครับในส่วนของกำลังพลจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สี่นะครับแล้วก็นักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนหนองบัวนะครับแล้วก็รวมถึง ชาวบ้านนะครับแล้วก็ผู้นำในพื้นที่นะครับของ ตำบลห้วยถั่วเหนือโดยการนำของกำนันนะครับรุ่งโรจน์แสงสิรินะครับก็นำกำลังพลและก็เครื่องมือต่างๆนะครับมาทำการ สร้างฝายครับฝายน้ำล้นซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันนะครับ ก็ฝายตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่าง ชาวบ้านต้องการนะครับ เพราะว่า เป็นความต้องการของชาวบ้านจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้ผลได้รับประโยชน์ร่วมกันจำนวนถึงสามตำบลนะครับ ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจครับที่ได้นำนะครับงบประมาณและโครงการดีๆมาลงในพื้นที่นะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับชาวบ้านอย่างแท้จริงและยั่งยืนต่อไปครับ
ผมนักศึกษาวิชาทหารชัชวาลจิตชื่นครับ เป็นตัวแทนรดจิตอาสาโรงเรียนหนองบัวครับ มาทำฝายทดน้ำครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจที่ได้มาร่วมกันทำสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชน ให้กับชาวบ้านครับ แล้วก็ ถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกก็อยากจะมาช่วยเหลือสังคมแบบนี้อีกครับ
ครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนงบประมาณโดยรัฐบาลนะครับ ในการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิต สาธารณะให้กับน้องๆนะครับ ที่มาจาก นักศึกษาวิชาทหารรวมถึงชาวบ้านนะครับ ที่มาร่วมกันทำในวันนี้นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับกับผมร้อยเอกชานนท์ปริมาครับ เจอกันใหม่นะครับ ในเทปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากติดตาม กันด้วยละกันนะครับ ใน Facebook ของกองพันทหารปืนที่สี่ หรืออาจจะเป็น YouTube นะครับ ให้ ติดตามกันได้นะครับขอบคุณครับ
It feels so wrong, it feels so wrong, it feels so wrong. Because I don't want, I don't want, I don't wanna be in Helsinki.